ครั้งที่ 357
นี่คือคำรำพันของผู้ที่สะสมโภคทรัพย์ไว้โดยไม่ชอบธรรมนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่า ตนได้รวบรวมโภคทรัพย์ไว้จริง แต่ว่าคนอื่นพากันใช้สอยทรัพย์เหล่านั้น ส่วนตนเองนั้นกลับมีส่วนแห่งทุกข์คือการเป็นเปรต เวลาที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดจะกระทำทุจริตกรรมคืออทินนาทาน อาจจะอ้างว่าเป็นเพราะครอบครัว มารดาบิดาบ้าง บุตรธิดาบ้าง ญาติพี่น้องต่างๆบ้าง ที่ท่านคิดว่าควรที่จะกระทำทุจริตกรรมเพื่อเกื้อกูลบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต แต่ว่า เยื่อใยความผูกพันนอกจากจะมีในบุคคลอื่นที่เป็นมารดาบิดาญาติมิตรสหายในปัจจุบันชาตินี้ที่ทำให้ท่านกระทำทุจริตกรรม แต่ขอให้ระลึกถึงความจริงนะคะ ที่เป็น กุศลกรรมและอกุศลกรรม ที่จะให้ผลเป็นกุศลวิบากและอกุศลวิบากว่า บุคคลอื่นไม่ได้รับ แต่ตัวท่านเองที่เป็นผู้กระทำกรรมนั้นได้รับ เพียงพริบตาเดียวนี่นะคะ บุคคลที่ท่านผูกพันมีเยื่อใยไว้มากมายในปัจจุบันชาตินี้ โดยฐานะของ มารดาบิดาบ้าง บุตรธิดาบ้าง วงศาคณาญาติ มิตรสหายบ้าง แต่ว่าเพียงพริบตาเดียวเนี่ยค่ะ บุคคลนั้นก็เป็นอื่น ในเมื่อท่านสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านก็เป็นบุคคลอื่น โดยเด็ดขาด ที่จะย้อนกลับมาเป็นบุคคลเก่าไม่ได้เลย ความสัมพันธ์ความผูกพันเยื่อใยต่างๆ ที่เคยมีกับสามีภรรยาบุตรธิดา ญาติมิตรสหายต่างๆเหล่านั้นนะคะ ในพริบตาเดียวก็ต่างก็คนก็ต่างเป็นบุคคลอื่นไปทั้งหมด ไม่มีการที่จะย้อนกลับมาผูกพันเหมือนเดิมได้ แต่กิเลสและอกุศลกรรมที่ท่านทำไว้ ท่านเท่านั้นที่จะได้รับผลของอกุศลกรรมที่ท่านทำ เพราะเหตุว่าการเกิดสืบต่อกันของปฏิสนธิจิตและจุติจิตนั้นไม่มีระหว่างขั้น หมายความว่าไม่มีจิตอื่นเกิดขั้นเลย เมื่อจุติจิตซึ่งเป็นจิตดวงสุดท้ายของภพนี้ดับไปแล้ว จิตที่เกิดสืบต่อคือปฏิสนธิจิตทันทีในภพภูมิต่อไป แล้วแต่ว่าจะเป็นผลของกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม เพราะฉะนั้นการที่จะจากความเป็นบุคคลนี้และเยื่อใยความผูกพันกับบุคคลทั้งหลายในภพนี้ รวดเร็วเหลือเกิน เมื่อวานนี้กับวันนี้ ไกลกันยิ่งกว่าขณะของจุติจิตและปฏิสนธิจิต เพราะฉะนั้นจึงกล่าวว่าพริบตาเดียวจริงๆค่ะบุคคลที่ท่านเคยยึดถือเยื่อใยผูกพันไว้ก็เป็นอื่นรวมทั้งตัวท่านเองด้วย นี่คือสภาพความจริงของนามธรรมและรูปธรรม ขณะนี้ดูเหมือนไม่เห็นว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะว่าท่านก็กระพริบตาแล้วหลายครั้งก็ยังเห็นเหมือนเดิม แต่ความจริงขอให้คิดค่ะว่าใหม่จริงๆเมื่อกี้นี้กับขณะนี้ไม่ใช่ขณะเดียวกันแล้วแน่นอนที่สุด ทั้งจิตที่เห็นทั้งวัตถุที่ปรากฏให้เห็นทางตาด้วย แต่ความที่เคย จดจำและก็ผูกโยงอดีตที่ผ่านไปแม้ชั่วขณะหนึ่งกับขณะปัจจุบันนี้และขณะต่อไปทำให้ยึดถือว่า เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นวัตถุตัวตน ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่เกิดดับ ซึ่งท่านก็จะ พิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองเปรียบเทียบขณะต่างๆได้ว่าเป็นจริงอย่างนี้ไหมสำหรับเรื่องของภพหนึ่งกับชาติหนึ่ง วันนี้ท่านพึงพอใจในวัตถุสิ่งของแก้วแหวนเงินทองเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรมากน้อยเท่าไหร่ พริบตาเดียวอีกเหมือนกันนะคะท่านก็จะไม่เป็นเจ้าของหรือว่า ไม่สามารถที่จะใช้สอยวัตถุสิ่งของต่างๆเหล่านั้นได้ นี่เป็นขณะที่รวดเร็วมากของการสืบต่อกันของปัจจุบันชาตินี้กับชาติหน้า แต่ถ้าไม่ทราบความจริงอย่างนี้นะคะ ก็ยังคง ยึดมั่นในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ในวัตถุสิ่งของในโภคสมบัติ จนสามารถที่จะให้เกิดการกระทำทุจริตกรรมที่เป็นอทินนาทานได้ แต่ผล ของกรรม ที่เป็นอกุศล จะทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อนเป็นทุกข์ตามควรแก่เหตุนั้นๆจริงๆเพราะเหตุว่าเมื่อท่านขาดความเมตตาในบุคคลอื่น ท่านมีเจตนาที่จะทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนเพราะท่าน นี่เป็นกรรม เป็นนามธรรม เพราะฉะนั้นเมื่อเจตนาที่เป็นกรรมนั้นดับไปแล้วก็จริง แต่ก็ยังเป็นปัจจัยทำให้ปฏิสนธิจิตและรูปเกิดขึ้นตามควรแก่กรรมนั้นๆแล้วแต่ว่าจะเป็นในนรกหรือว่าเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือแม้ว่าจะเป็นมนุษย์แล้วก็ตามนะคะผลของอทินนาทานนั้นก็ยังทำให้ โภคะ พินาศไป
ก็เรื่องกลิ่นนี่นะครับดูมันก็อาจารย์ก็เคยบรรยายไปครั้งหนึ่งแล้ว ว่าพระภิกษุลงไปในสระบัว นะครับแล้วก็ไปสูดกลิ่นดอกบัวเข้าเทวดาก็มาบอกว่านั่นแน่ ท่านขโมยกลิ่นซะแล้ว ดังนั้นก็ไอ้ตรงนี้ครับหมายความว่ายังไงล่ะครับดังนั้นถ้าจะเทียบกับบุคคลธรรมดาอย่างนี้ ก็ต้นไม้ดอกไม้เขาปลูกไว้ในบ้านของเขาเขาก็พยายามจะปกปิดเอาเป็นของเขาแต่ว่าเราอยู่ดีๆก็ไปสูดกลิ่นนะฮะไปสูดกลิ่นดอกไม้นั่นอันนี้จะต่างกันก็เรื่องนั้นหรือไม่ต่างกันประการใดล่ะครับ
ถ้าเป็นน้ำหอมเอาไปนั่นขโมยกลิ่น ก็ถ้าน้ำหอมยังเป็นของท่านอยู่นะคะท่านเปิดจุกไว้กลิ่นนั้นสาธารณะกับทุกคนที่มีฆานะปสาทะ จะกั้นยังไงได้ ในเมื่อมีปัจจัยให้ฆานะวิญญาณเกิดฆานะวิญญาณก็เกิด แต่ถ้ามีเจตนาที่จะลักไป นั่นขโมยกลิ่น ขอกล่าวถึง องค์ของอทินนาทานอีกครั้งหนึ่งนะคะ อทินนาทานมีองค์ห้าคือ วัตถุนั้นเป็นของผู้อื่นหวงแหนหนึ่ง รู้อยู่ว่าวัตถุนั้นเป็นของผู้อื่นหวงแหนหนึ่ง จิตคิดจะลักหนึ่งพยายามเพื่อจะลักหนึ่งนำวัตถุนั้นมาด้วยความเพียรหนึ่ง นี่ครบองค์นะคะ สำหรับตัวอย่างที่ท่านผู้ฟังกล่าวถึงเมื่อกี้นี้แสดงให้เห็นถึง คุณธรรม ที่สูงของเพศบรรพชิตที่ต่างกับฆราวาสเพราะเหตุว่าการสละอาคารบ้านเรือนเพื่อที่จะขัดเกลาและดับกิเลสในเพศของบรรพชิต ด้วยการขัดเกลาอย่างยิ่งไม่ใช่เพียงเล็กน้อยเลย เพราะฉะนั้นเทวดานั้น ใช้คำที่จะให้ภิกษุนั้นระลึกถึงกิจและเจตนาของตนที่จะขัดเกลากิเลสอย่างละเอียดจนถึงความเป็นพระอรหันต์ได้ ซึ่งถ้าภิกษุใดนะคะมีเจตนามีความยินดีพอใจในรูปบ้างในเสียงบ้างในกลิ่นบ้างในรสบ้างในโผฏฐัพพะบ้าง ก็ควรจะมีบุคคลที่เตือนให้ระลึกถึงข้อปฏิบัติที่จะทำให้ ละความยินดีการติดการพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นสำหรับการกระทำของบรรพชิตในขณะนั้นไม่ควรจะให้เป็นไปด้วยกำลังของความยินดีพอใจติดข้อง ในรูปในเสียงในกลิ่น ในรสในโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นเทวดานั้นจึงเกื้อกูลภิกษุนั้นด้วยคำที่จะทำให้ ระลึกถึงเจตนาที่จะขัดเกลาและดับกิเลสแม้เพียงการดมกลิ่นด้วยความยินดี แต่ถ้าเป็นฆราวาสอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเป็นบรรพชิตแล้วจุดประสงค์ของการละอาคารบ้านเรือน เพื่อที่จะประพฤติพรหมจรรย์ เจริญมรรคมีองค์8ในเพศของบรรพชิตนั้น เพื่อดับกิเลสถึงความเป็นพระอรหันต์ เพราะถ้าถึงความเป็นพระอนาคานะคะแม้ฆราวาสก็สามารถที่จะบรรลุคุณธรรมเป็นพระอนาคามีบุคคลได้ เพราะฉะนั้นถ้าพระภิกษุยังคงยินดีพอใจแม้ในรูปในเสียงหรือแม้กลิ่น ในขณะนั้นก็ควรที่จะได้ระลึกรู้ เจริญสติเพื่อที่จะได้ดับความยินดีพอใจ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะเป็นสมุจเฉท นี่เป็นการเกื้อกูลค่ะของบุคคลที่รู้เจตนาของการที่จะละอาคารบ้านเรือน เพื่อจะเจริญมรรคมีองค์แปดในเพศของบรรพชิต ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานขณะนั้นสติก็จะเกิดระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมในขณะนั้นได้
ฟังอาจารย์อยู่เนี่ยแล้วก็เป็นผู้มีปกติ เจริญสติ แต่ถ้าไปทำเช่นนั้นเข้านะครับ คือว่าไปสูดกลิ่นอะไรอย่างเนี้ยอย่างที่ว่าเนี่ย นะฮะ ก็ดูจะไม่ต่างอะไรกับพระภิกษุที่ถูกเตือนนะฮะแต่ว่าพระภิกษุนั้นเทวดามาเตือน แต่ฆราวาสนี้ไม่รู้ว่าใครมาเตือนไม่มีใครเตือนซะด้วยเลยครับเมื่อไม่มีใครเตือนนี่จะทำท่าไหนกันดีล่ะครับ
การกล่าวถึงพูดถึงสนทนาถึงเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะจะเป็นปัจจัยทำให้สติเกิดขึ้นในขณะนั้นระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ แม้ในขณะนี้นะคะสักชั่วขณะหนึ่ง ที่สติจะเกิดขึ้นระลึกรู้ ลักษณะที่เป็นนามธรรมที่กำลังเห็นในขณะนี้หรือลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏและรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น ในขณะที่ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานก็เพื่อเป็นปัจจัยให้สติเกิดขึ้นระลึกรู้ แม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง ก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรจะทำให้เกิดการระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏในขณะนี้เลย บางท่านกล่าวว่า ยาก การเป็นผู้มีปกติเจริญสติปัฏฐานยาก ยากจนทำให้บางท่านคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรือว่าเจริญอบรมไม่ได้ แต่ขอให้ท่านใคร่ครวญพิจารณาให้รอบคอบนะคะก่อนที่จะตัดสินหรือกล่าววาจาอย่างหนึ่งอย่างใด ซึ่งจะทำให้เห็นว่า ท่านตัดประโยชน์ของตัวท่านเอง ด้วยการเข้าใจว่าสติปัฏฐานนั้นไม่สามารถที่จะเจริญอบรมได้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน ขณะนี้นะคะนามธรรมและรูปธรรมกำลังปรากฏ ตามปกติ ทางตาในขณะนี้เป็นของจริง เป็นปกติ ทางหูเป็นนามธรรมและรูปธรรมที่เป็นของจริง ตามปกติ ถ้าสติระลึกได้ขณะหนึ่งรู้ว่าที่กำลังเห็นนี้ค่ะ เป็นแต่เพียงสภาพรู้ทางตาเท่านั้น ไม่เหมือนสภาพรู้ทางอื่นสภาพรู้ทางตาคืออย่างนี้คือเห็นอย่างนี้รู้สิ่งที่กำลังปรากฏทางตาอย่างนี้นี่เป็นสภาพรู้เป็นนามธรรมชนิดหนึ่ง ซึ่งรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้นต่างกับนามธรรมอื่น ไม่ยุ่งยากไม่เดือดร้อนอะไรเลยใช่ไหมคะในขณะที่สติเกิดขึ้นระลึกได้รู้ และก็รู้ถูกด้วยเป็นสัมมาสติเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะรู้ของจริงตามความเป็นจริงที่กำลังปรากฏตามปกติ ท่านมีความ ยึดมั่นติดข้องในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ไม่ใช่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอื่น แต่ทุกขณะที่เป็นจริงตามปกติในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่เพราะความไม่รู้จึงยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน มีความปรารถนามีความต้องการในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะที่ปรากฏเป็นปกติในชีวิตประจำวันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะละกิเลสการที่จะดับกิเลสก็ด้วยการเจริญปัญญารู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ตรงตามความเป็นจริงตามปกติในขณะนี้ เพราะเหตุว่าการจะเจริญอบรมปัญญานั้น ไม่ใช่ท่านสามารถที่จะละคลายความไม่รู้ ที่สะสมมาเนิ่นนานเหลือเกินออกได้เพียงชั่วขณะที่ท่านต้องการจะให้สติระลึกอยู่ที่ลักษณะของรูปเดียวนามเดียวให้นานๆให้มากๆนั่นเป็นการจะทำให้ยุ่งและไม่ใช่เป็นการเจริญอบรมปัญญาให้รู้ เพื่อจะละความไม่รู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมตามปกติ เพราะฉะนั้นที่ยุ่งยากนะคะไม่ใช่เรื่องของสติที่ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมตามปกติ แต่ที่ยุ่งยากเพราะความต้องการเพราะกิเลสที่ไม่รู้ว่าการที่จะละความไม่รู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมนั้น จะต้องเจริญอบรมให้เกิดปัญญารู้จริงในสภาพของธรรมะที่กำลังปรากฏ ตามปกติ เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ท่านควรจะใคร่ครวญพิจารณาโดยละเอียดว่าที่ท่านว่ายุ่งยากเป็นไปไม่ได้นั้นเป็นเพราะอะไร เพราะเหตุว่าถ้าสติระลึกรู้อบรมเจริญไปเรื่อยๆตามปกติตามความเป็นจริง จะไม่มีอะไรยุ่งเลย เพราะเหตุว่าเป็นปกติไม่มีความต้องการที่จะมาบังคับสติให้ยุ่งยากให้เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเป็นการอบรมเจริญปัญญาเพื่อรู้ในลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมโดยละเอียดถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ทีละเล็กทีละน้อยจนกว่าจะเป็นปัญญาที่สมบูรณ์และรู้จริง
การที่ถือเอาสิ่งของที่ผู้อื่นไม่ได้ให้นั่นน่ะ ยกตัวอย่างทุกวันนี้ฮะ บางคนเนี่ยไปขโมยเขามาเสร็จแล้วก็เอามา เลี้ยงครอบครัว นะผู้ที่ได้ใช้ทรัพย์สมบัติ ที่เขาขโมยนั่นน่ะ ถ้าสมมติว่าถ้าเขารู้แล้วได้ใช้ทรัพย์สมบัตินั้น ก็ เป็นอกุศลกรรมด้วยเหมือนกัน ทีนี้ ถ้าผู้ที่ขโมยมาแล้ว แล้วเอามาใช้จ่ายในครอบครัวคนในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเงินที่เขาใช้จ่ายนั่นน่ะ คนในครอบครัวเขาขโมยมาอยากจะรู้ว่า ผู้ที่ใช้จ่ายนั่นน่ะจะต้องรับเคราะห์กรรมไปปฏิสนธิในอบายภูมิหรือว่า ชาติต่อๆไปเนี่ยสมบัติที่ได้มาจะต้อง พินาศไปหรือเปล่า
อกุศลกรรมได้แก่ อกุศลเจตนานะคะ บุคคลใดมีอกุศลเจตนาที่จะถือเอาวัตถุของบุคคลอื่นที่ไม่ได้ให้อันนั้นเป็นเจตนาของบุคคลนั้นเป็นอกุศลกรรมของบุคคลนั้น แต่บุคคลอื่นที่ไม่มีเจตนาอย่างนั้นก็ไม่ต้องรับผลของ อกุศลเจตนานั้นเพราะเหตุว่าไม่มีอกุศลเจตนาอย่างนั้นที่เป็นเหตุ เพราะฉะนั้นลำบากนะคะถ้าท่านจะอ้างว่าท่านกระทำอทินนาทานเพราะบุคคลอื่น ซึ่งความจริงแล้ว การจะมีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ ถ้าจะดูชีวิตของบรรพชิตเป็นตัวอย่าง ไม่ควรจะยากเกินกำลังที่จะอยู่ได้ แต่กิเลสเนี่ยค่ะทำให้อยู่ยากจึงเป็นเหตุให้เกิดการกระทำอทินนาทานขึ้น ถ้าเพียงเสื้อผ้าพอประมาณอาหารพอประมาณที่อยู่พอประมาณ ก็คงจะไม่ถึงกับเดือดร้อนที่จะต้องกระทำอทินนาทานใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ได้พิจารณาเห็นความจริงอย่างนี้ ไม่เผชิญกับความจริงที่แต่ละคน จะมีชีวิตสะดวกสบายมากน้อยต่างกันไปก็เพราะกรรมที่ได้กระทำไว้ อย่างท่านที่มีชีวิตที่สะดวกสบายมากเป็นผลของกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว แต่ท่านก็ไม่ได้ติด ในโภคสมบัติ จนกระทั่งไม่รู้สภาพความจริงว่าที่ท่านได้รับผลของกุศลกรรมนี้เป็นเพราะอดีตท่านได้กระทำกุศลกรรมไว้ แต่สำหรับบุคคลที่อาจจะมีความทุกข์ยากได้รับความเดือดร้อนในชีวิต ถ้าพิจารณาจริงๆแล้วไม่เดือดร้อนเกินไปนักค่ะ สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้จริงๆพอสมควรกับการขยันหมั่นเพียร มีน้อยแต่ใช้มากแล้วก็มีความต้องการมากก็เลยคิดว่าไม่สามารถที่จะเป็นอยู่ได้ แต่ที่จริงแล้วนะคะ ก็ไม่น่าที่ใครจะถึงกับ กระทำอทินนาทาน ไม่ว่าจะอ้างความจำเป็นประการใดๆเพราะเหตุว่าถ้ารู้เรื่องกรรมผลของกรรมของตนเองแล้วแต่ว่าจะมีสุขมีทุกข์ในวันหนึ่งวันใดเกิดขึ้นก็เพราะเหตุในอดีต เมื่อพร้อมที่จะให้วิบากเกิดขึ้นวิบากคือผลของกรรมนั้นก็เกิดขึ้นเป็นไปตามควรแก่เหตุการณ์นั้นๆวันนี้อาจจะเพียบพร้อมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติแต่ว่าพรุ่งนี้จะวิบัติ ทั้งหมดก็ได้ หรือว่าบุคคลที่กำลังทุกข์ยากในขณะนี้ก็ไม่มีใครทราบว่าวันต่อไปข้างหน้า จะมีความ สมบูรณ์ในโภคสมบัติมากน้อยสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ารู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงในเหตุในผล ย่อมสามารถที่จะ ดำรงชีวิตได้ด้วยการไม่กระทำทุจริตกรรม สำหรับผลของอทินนาทานนะคะ ข้อความในขุททกนิกายเนมิราชชาดกข้อ552มีข้อความว่า ในภูมินรก แม่น้ำนี้มีน้ำมาก ตลิ่งไม่สูง มีท่าน้ำราบเรียบไหลอยู่เสมอ สัตว์นรกผู้เร่าร้อนเพราะความร้อนแห่งไฟ จะดื่มน้ำ แต่เมื่อสัตว์นรกเหล่านั้นจะดื่ม น้ำย่อมกลายเป็นแกลบ เพราะสัตว์นรกเหล่าใดเมื่อเป็นมนุษย์ มีกรรมอันไม่บริสุทธิ์ เอาข้าวลีบแกลบหรือทรายเป็นต้น ปนข้าวเปลือกขายให้แก่ผู้ซื้อ เมื่อสัตว์นรกเหล่านั้นมีความร้อนเพราะความร้อนแห่งไฟ กระหายน้ำ จะดื่มน้ำ น้ำจึงกลายเป็นแกลบไป ข้อ554นายนิรยบาลเอาลูกศรหอกและโตมอน แทงข้างทั้งสองของสัตว์นรกผู้คร่ำครวญอยู่ ข้อความละต่อไป เพราะชนเหล่าใดเมื่อยังอยู่ในมนุษย์โลกเป็นผู้มีกรรมไม่ดี ลักทรัพย์ของผู้อื่นคือข้าวเปลือกทรัพย์เงินทองแพะแกะปศุสัตว์และกระบือมาเลี้ยงชีวิต ชนเหล่านั้นผู้มีกรรมหยาบช้ากระทำบาปกรรมแล้วต้องถูกแทงด้วยหอกนอนอยู่ เทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมคะ ได้ข้าวมาหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้ทรัพย์สินเงินทองอะไรมาบ้าง โดยการที่ถือเอาของบุคคลที่ไม่ได้ให้มาเป็นของตนเพราะความปรารถนาความต้องการ เพียงชั่วครู่ชั่วยาม ที่คิดว่า จะได้รับความสุขความพอใจเพราะวัตถุทรัพย์สมบัติเหล่านั้น แต่เจตนาที่เป็นอกุศลที่ทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนเนี่ยค่ะจะให้ผลคือ ทำให้ตนเองได้รับความทุกข์เดือดร้อนทรมานอย่างสาหัสในภูมินรก ซึ่งก็ไม่ใช่บุคคลอื่นทำให้นะคะ อกุศลกรรมของตนเองนำมาซึ่งวิบากนั้น ข้อ562มีข้อความว่า ท่านจงดูลิ้นของสัตว์นรกอันนายนิรยาบาลเกี่ยวด้วยเบ็ด และจงดูหนังของสัตว์นรกที่ถูกนายนิรยาบาลลอกด้วยขอเหล็ก สัตว์นรกเหล่านี้ย่อมดิ้นรนเหมือนปลาที่ถูกโยนขึ้นบนบก ร้องไห้น้ำลายไหล เพราะเหตุอะไร ข้อความละต่อไป เพราะสัตว์นรกเหล่านั้นเคยเป็นมนุษย์อยู่ในตำแหน่งตีราคาสิ่งของ ยังราคาซื้อให้เสื่อมด้วยราคาขาย ทำการโกงด้วยการโกง เหตุเพราะความโลภทรัพย์ ปกปิดความโกงไว้ด้วยวาจาอันอ่อนหวาน เปรียบเหมือนคนเข้าใกล้ปลาเพื่อจะฆ่า เอาเหยื่อเกี่ยวเบ็ดปิดเบ็ดไว้ ฉะนั้นบุคคลจะช่วยป้องกันคนทำการโกงผู้อันกรรมของตนหุ้มห่อไว้ไม่มีเลย สัตว์นรกเหล่านั้นผู้มีกรรมอันหยาบช้า กระทำบาปกรรมแล้วจึงต้องกลืนเบ็ดนอนอยู่ นี่ก็เป็นทุจริตต่างๆแล้วแต่ว่าวิธีการทุจริตนั้นจะเป็นยังไง